สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นรีวิวเสื้อถักโครเชต์สลับสีเทาและสีครีม ลายที่ 11 ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Crochet Aholic ค่ะ เราก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ โดยเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 2 ค่ะ ใช้ของ Tulip Japan นะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 20 ใช้ทั้งหมด 3 สีนะคะได้แก่สีครีมนะคะ สีเทาอ่อนแล้วก็สีเทาเข้มค่ะ โดย1ตรงนี้นะคะ 1 ช่องตรงนี้ใช้โซ่ 7 นะคะ การถักเนี่ยนะคะก็คือขึ้นจำนวนโซ่เนี่ยให้เพียงพอนะคะ ก็คือ2อันเนี้ยนะคะ 7 7 ก็จะเป็นประมาณ 14 นะคะ 14 ก็ถักให้พอดีกับช่วงอกนะคะ ถักให้พอดีกับช่วงอก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเริ่มลายนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นพอ1คอ3ครั้ง แล้วก็มาควักธรรมดานะคะ แล้วก็พอ1คอ3ครั้ง แล้วก็โซ่7นะคะ โซ่7 แล้วหลังจากนั้นก็พอ1คอ3ครั้ง แล้วก็ควักธรรมดาพอ1คอนะคะ ก็เป็น1ลายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเวลาสลับนะคะ ก็มาพอ1คอตรงนี้นะคะ ตรงพอ1คอตรงริม แล้วก็ถักสลับกันไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะการลดคอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอปาดค่ะ การลดคอข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นสีครีมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มต่อจากสีครีมนะคะ ก็ให้ลดช่วงคอเนี่ยคือให้เท่ากับความกว้างนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็เฉียงขึ้นไปนะคะ ลดแบบเฉียงขึ้นไปทีละครึ่ง ทีละครึ่งนึงนะคะ ทีละครึ่ง จนกระทั่งมาถึงบ่านะคะ มาถึงบ่าเนี่ยเห็นชัดไหมคะ มาถึงบ่าเนี่ยเราก็มาต่อเป็นชิ้นนะคะ ต่อเป็นชิ้น ก็คือถักเป็นผืนเดียวนะคะ ถักวนมาจนถึงรักแร้ แล้วค่อยแยกถักชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ โดยชิ้นหลังเนี่ยนะคะ จะมีรายละเอียดของกระดุมนะคะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคอเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่พอดีกับศีรษะของผู้สวมใส่นะคะ ก็เลยต้องติดกระดุม แล้ว ตรงนี้นะคะก็เว้นไป1ช่วงลายนะคะเว้นไป1ช่วงลาย แต่ก็ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรนะคะก็คือถักไปตรงๆแล้วก็มาติดกระดุมตรงนี้นะคะ และลายริมของคอก็จะเป็นควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาให้เรียบนะคะ และลายริมของแขนเนี่ยนะคะ ก็จะ ใช้โซ่นะคะ ใช้โซ่7แล้วก็พอ1คอนะคะพอ1คอ พอ1คอให้เป็นลายพัดที่1แถวส่วนลายที่2นะคะก็จะเป็นพอ1คอแล้วก็โซ่3แล้วก็ควักธรรมดานะคะมันก็จะเป็นหยักแบบนี้ อ่ะ ส่วนลายริมของชายเสื้อก็เหมือนกันนะคะก็คือเป็นโซ่7แถวแรกแล้วก็พอ1คอให้เป็นลายพัดในแถวที่2แถวที่3ก็จะเป็นพอ1คอแล้วก็โซ่3ควักธรรมดานะคะก็จะเป็นหยักแบบนี้ เมื่อถักสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ รอบอกนะคะรอบอกสำหรับเสื้อตัวนี้ ก็จะ36นิ้วค่ะ ส่วน ตั้งแต่บ่านะคะ ไปจนถึงชายเสื้อเนี่ย21นิ้วนะคะส่วนรอบวงแขนทั้งหมดเนี่ยนะคะรอบวงแขนเนี่ย ก็จะเป็น20นิ้วค่ะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ